สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ตลอดเที่ยวทั่วไทยอยู่ที่ บ้านปากช่องนะครับอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านของ ไผ่นะครับขออนุญาตเรียกไผ่แล้วกันเนาะแล้วก็ทีมงานของไผ่ทั้งหมดนะครับ อยากให้ทุกท่านแนะนำตัวนิดนึงเริ่มจาก ชื่ออะไรครับ
ชื่อบีมครับ
ชื่อบีม ลุง
ชื่อโก้ครับ
ชื่อโก ชื่ออะไรครับ
ลังครับ
ลัง
ชื่อดังครับ
ชื่อดัง เอาไล่ทีละคนชื่ออะไรครับ
ชื่อเกตครับ
ชื่อเกต
พีครับ
พี
เบนครับ
เบน
เคครับ
เกต
เค
เอก
เอกครับ
เอกใช่ไหมเอาเอกนะครับ
เตี้ยครับ
เตี้ย
เบลครับ
เบลท่านนี้นะครับ
เอกครับ
ครับ
แล้วก็สวัสดีไผ่แล้วก็สวัสดีทีมงานทุกคนครับสวัสดีครับ นะครับก็ วันนี้นะครับทางช่องตลอดเที่ยวทั่วไทยต้องขอขอบคุณทีมงานของไผ่นะครับที่กรุณาให้โอกาสทางช่องมาทำการถ่ายทำ วิดีโอเกี่ยวกับโบราณที่บ้านนะครับซึ่งก็ต้องขอขอบคุณมากๆแล้วกันนะครับ ในเบื้องต้นเนี่ยคงจะต้องคุยเรื่องประวัติประวัติการเล่นโบราณของ ของไผ่นะครับแล้วก็ทาง โก นะพอจะ อธิบายเล่าให้ท่านผู้ชมได้รับฟังเป็นไผ่ก็ได้หรือ พี่โกก็ได้
คนเลี้ยง
เอาคนเลี้ยง เอาเอาเอาเริ่มที่ไผ่ก่อนแล้วกันนะอ่าประวัติการเล่นโบราณของไผ่นี่เริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
จำความได้ก็เล่นเลยผม
จำความได้ โทษโทษนะพ่อแม่ญาติพี่น้องเล่นไหม
เล่นหมดครับ
เล่นหมดเลยอ๋อ แล้วตอนโน้นก็คือ ก็เป็นพ่อแม่ก็เป็นนายพวงเอง คือเป็น
เล่นเล่นวัวตะพายพ่อ
อ๋อวัวตะพายอืมคือตามงานอะไรก็มีงานก็ พาไอ้วัวไปเล่นที่ที่ที่งานตามงานอ่ะนะ
ใช่ครับ
อืมแล้วพอพอเราโตเราก็ไปตามพ่อ
ครับผม
อืม แล้วเราเล่นจริงๆจังๆตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ก็เล่นตั้งแต่เด็กมาเลยนะ
เหรอที่แล้วมีวัวของตัวเอง
ตอนอายุสิบหกครับ
สิบหกมีวัวของตัวเองแล้วอืมตอนนั้นก็เล่นวัวตะพายใช่ไหมสิบหกเนี่ย
เล่นตะพายครับ
อืม แล้ว วัวของตัวเองเนี่ยเป็นวัววัวอะไรวัวนอกวัวรอง
มันเป็นวัวตะพายฮุกเนื้อ
เหรอ
ครับผมเป็นวัวหกรอบ
หกรอบหกรอบมันมันจะมีกี่ตัววัวตะพายเนี่ย
มันมีสิบแปดสิบเก้าตัว
สิบแปด
สิบแปดตัว
อ๋อ
สิบเก้าตัวแล้วก็มีนอกสองตัว
เหมือนกันนะครับ
เหมือนกันเลยใช่ไหม
แค่สองตัวนอก
คือว่าเล่นแค่นอกก็ลอง
อ๋อเพียงแค่สลับนอกสลับในกันเอง
ครับผม
อ๋อก็เหมือนเหมือนกับทุกวันนี้เนาะ
ตอนนี้มันเป็นวัวคอแล้วไง
ก็เป็นวัวคอเมื่อก่อนเป็นวัวตะพายใช่ไหม
ตอนนี้ตะพายไม่มีแล้วมันมันสู้คอไม่ได้คอมันสนุกกว่า
อ๋ออืม แล้วตอนที่มีวัวของเราเนี่ยเราก็ ไปเล่น วัวตะพายอย่างนั้นนะ
ครับผม
แล้วช่วงที่ มีวัวจำนวนเยอะๆเนี่ยจำนวนเท่าไหร่ที่เป็นเป็นนายพวงเองอะไรพวกเนี้ย
เปิดหนึ่งครับ ก็เนี่ยเมื่อก่อนมีเยอะนะมันใหญ่ผมก็เลยขายทิ้งไปมันมันเล่นวัวยักษ์เขาเล่นวัวเล็กเป็นไง
อืม แล้วแล้วตอนที่เราเป็นนายพวงเราเป็นอายุเท่าไหร่ที่มีเป็นนายพวงเอง
สิบแปดได้มั้งผม
เป็นนายพวงเลยสิบแปดอ่ะ เหรอแล้วทีมงานมีเยอะไหมตอนสิบอายุสิบแปด
ไปทีก็ห้าสิบแล้วผมอ่ะ
เหรอ
อืม
หมายว่าคอกของเราเนี่ยเป็นคอกใหญ่ในใน ใน
ในของวัวครับ
ของงูเหมือนกันใช่ไหม อ๋อตรงนี้ก็คือเป็นปากช่องนี่เป็น
วัวเขาอยู่นี่ครับ
อันนี้เป็นเป็นบ้านญาติหรือเป็น
บ้านพี่ชายครับ
อ๋อเป็นบ้านพี่ชาย อ๋อเอาวัวไว้ว่าตรงโน้นมันไม่มีที่ไว้ใช่ไหม
มันไม่มีที่ไว้ไงมันมัน
มันแคบ
อ๋อ
แคบ
อ๋อมันแคบ ก็เลยมาไว้ตรงนี้อืม
ก่อนไม่เคยเล่นลูกเกิดหรอกค่ายก่อนซื้ออย่างเดียว
อ๋อเหรอ หรืออย่างเดียวเลย
อืมมันมันซื้อมาไม่ค่อยดี
ตอนตอนที่เรา ตอนที่เราเป็นนายพวงแรกๆที่ว่าเป็นตอนนั้นนะสิ เราเรามีวัว ดังๆจากไหนนะที่
มันก็มีพวกไอ้เหลืองอะนะก็เล่นอยู่พวกไอ้อุด
อืม
อ่าวัวอาผมอะนะ
อืมเก่ง
อ่า
อ่า
ชื่ออุดใช่ไหม
มหาอุดเนี่ย
พวกอุดมหาอุด
มหาอุด
ไอ้แก้วนั่นตัว
อืม แล้วตอนนั้นเป็นวัวที่ไหนที่ว่าตอนนั้นยังไม่มีวัวของตัวเองที่ยังไม่มีเราของตัวเองเนี่ยเราไปซื้อมาจากไหน
ไอ้
มหาอุดเนี่ย
อุดนี่อาผมซื้อมาจากเพชร
จากเพชรวัวเพชรใช่ไหมโอ
ครับผม
ไอ้แก้วอีกตัว
้
ไอ้แก้วนี่น่าจะเป็นวัวใต้ด้วยนะ
อืม
แก้วนี่วัวใต้
แก้วเทจากใต้
เลอ แล้วตอนนั้นมันดังไหมตอนนั้น
มันก็มันก็ดังอ่ะ
ดัง
เลอเป็นเป็นตัวรองหรือเป็นวัว
อีเที่ยวเดี๋ยวแค่
วัวนอกครับ
วัวน้อง
วัวนอกใช่ไหม
มหาอุดเนี่ยมันเก่งเลย
เป็นเป็นวัวรุ่นใหญ่หรือวัววัวรุ่นกลางอ๋อเมื่อก่อนเล่นวัวใหญ่ใช่ไหม
วัวใหญ่เมื่อก่อนเล่นวัวใหญ่ อืมวัวเล็กนี่ผมมันไม่ทันหรอกขายหมดเล่นแต่วัวใหญ่
อ๋อ
เวลาขายไปก็ค่อยไปตามซื้อที่หลัง
อืม อ๋อ
อืม
เอ้ยวัววัวใหญ่มันเพิ่งเลิกเล่นไม่นานเองใช่ไหมเมื่อประมาณถึงสิบปีไหม
ถึงสิบปีถึงแล้ว
ประมาณสิบปีเนาะ
ได้วัวใหญ่
เออผมว่านั้นนะผมว่าตามที่ไป
วัวรุ่นนี้เล็กเมื่อก่อนไม่ค่อยมีหรอกเล่นเล่นได้ไม่กี่ปีใช่ไหม
พวกนี้ก็เป็นวัวรุ่นกลางเนี่ยเนาะ
ครับผม
รุ่นกลางกับรุ่นเล็กใช่ไหม
ครับ อันนี้มันเล็กๆมันไม่ถึงปีมันก็เอากันแล้วอ่ะ
อืม เออได้ยินว่างั้นนะเริ่มซ้อมแล้วกันเล่นกันแล้ว
อืม เมื่อก่อนวัวมันต้องโต อย่างนี้ยังไม่เคยอย่างนี้ผมยังไม่ออกลานเลยบ้าไอ้นวลเล็กเนี่ย
อืม อืม
รุ่นย่อยๆนั่นแหละสู้เขาไม่ได้
อ๋อ ครับครับครับ อืม มันก็มีมหาอุดแล้วมีตัวไหนอีก
ไอออนเก่งเด็กวัดก็เก่งนะ
ไอออนก็เก่งครับไอเด็กวัดมีเด็กวัดเขาผมตวง
ไอออน ไอออนไอเด็กวัด
ไอเด็กวัดของผมเก่งนะ
อืม
พวกน้องไม่แพ้ใครเลย
พวกนี้วัวจากไหนพวกนี้
ไอเด็กวัดนี่วัวมันน่าจะเป็นวัวพม่า
จะไปยังไงมายังไงถึงได้วัววัว
พี่แถวบ้านผมก็ซื้อมา
ซื้อมาจากพม่าเลยเหรอ
เขามีซื้อจากพม่าวัวเขาเหมามา
อ๋อคือคล้ายวัวไปไปรับซื้อพวกวัวเนื้อมา
อ่าอ่าเขาเหมามาแล้วมันก็มาเก่ง
ออกมาแล้วก็
ผมก็ไปซื้อต่อมาอีกที
แล้วก็ วัวเราคนคนซื้อต้องต้องรู้ต้องรู้ลักษณะวัวใช่ไหมว่าวัวตัวเนี้ยสามารถที่จะเอามาทำเป็นวัวลานได้
ใช่ครับ
อ๋อ
หัวใหญ่ก็ไม่วิ่งหรอกหัวหัวโตไทยแกล้งน่าจะดี
เออ แล้วแล้วเราเราพอรู้ลักษณะวัวไหมที่ว่าวัวจะเป็นวัวลาน
รู้ครับ
ลักษณะเป็นเป็นยังไง
มันก็ไทยไทยสวยๆหัวมันจะซอดๆวัวอะไรอยู่ในฝูงอะนะ
อ่า
ถ้ามันจะวิ่งหัวมันจะซอดๆติดพื้นเหมือนกัน
อืม
อืม
อืมประมาณนี้
ครับ
อืมแล้วเรารูปรูปร่างลักษณะอื่นพอพอจะรู้
ดูผมดูผมชอบดูหูอ่ะแล้วคอข้าแล้วก็ห่างไปสวยผิวดี
อืม
วัวขาใหญ่ไม่ค่อยวิ่งหรอกถ้าวัวคอกเล็กก็วิ่งหมดอ่ะ
อ๋อไอ้ข้อตรงนี้ใช่ไหม
ครับผมข้อมันกระชานกระชานข้อมันเล็กห่างไปสวยนะ
อ๋อ อ๋อเพิ่งรู้เองข้อมันเล็กเหมือน
เขาก็มีตำราของเขาอะ
เป็นตำราใช่ไหม
เออเขาก็ดูฝันดูอะไรแล้วแต่คน
มันแล้วแต่ใครแต่มัน
นี่หลังจากมีไอ้ ไอ้อะไรนะไอ้ วัวพม่าชื่ออะไรนะเมื่อกี้วัวพม่า
ไอเด็กวัดครับ
ไอ้เด็กวัด
เด็กวัดมันก็อยู่กันนานเลยใช่ไหมเด็กวัดอ่ะ
อยู่นานครับ
แล้วแล้วแล้ว ได้ปล่อยออกไปเด็กวัด
ค่ายไปเท่าไหร่ค่ายไป ยุคนั้นค่ายไปแสนแสนแปดห้อง
ตรงนั้นแสนกว่าบาท
ปีไหนแสนแปดเนี่ย
อืม
โอ้
อ่า
จะสิบปีแล้วสิบกว่าปีแล้วแหละ ถ้าตอนนี้ก็ต้องสี่ห้าแสนแหละ
เออผมว่างั้นนะมัน
สิบกว่าปีแล้วค่ะ
ว่าแสนแปดเนี่ยถือว่าวัวเป็นหลักวัวราคาสูงเนาะ สูงพอสมควรอ่ะ
ตอนนี้ก็สี่ห้าแสนแหละ
เออจากเป็นเด็กวัดแล้วก็มีชุดใหม่มาอีกมีมีตัวไหนอีก
มันก็มาเรื่อยแหละก็มามีไอ้แก้ว
มาเรื่อยก็มีก็คือมีดังหลายๆตัวอยู่นั่นแหละ
อืม
อืม
ผมชอบบัวนอกกว่าขายไม่ค่อยชอบ
แล้วแล้วก่อนโควิดที่มีมีมีวัวประมาณกี่ตัววัว วัวลานของเราเองอะ
ก็มีชุดนี้แหละเพราะชุดใหญ่ผมขายมันไม่มีคู่เล่นด้วยแล้วมันมันเริ่มช้าแล้ว
ขายไปนานยังชุดใหญ่ปี
ขายไปได้ไม่นานครับ
ก่อนโควิดที่ว่า
ก่อนโควิด
เนอะ
อืมแล้วผมก็เลยเอาลูกเกิดมาเล่นคนก็ชอบว่า ลูกเกิดดีไม่เอามาเล่น
อ
อืมชอบืไปซื้อเขาเล่น
ม อืม
ก็เลยลูกเกิดตัวเองมาเล่นดีกว่า
วัวรุ่นใหญ่เนี่ยขายไปกี่ตัว
โอ้ผม นั่ง
เยอะไหม
โอ้แย่ผมอ่ะขายไม่รู้ขายยังไง
เป็นเป็นเป็นสิบมากกว่า
มากกว่าครับ
โอ้สี่สิบห้าสิบตัวกันเลยไหม
ก็ขายไปหลายสิบแหละ
โอ้อย่างต่ำก็ยี่สิบกว่านะพูดง่ายๆ
อืม ครับ
โอ้เยอะเนาะ ก็คือวัวรุ่นใหญ่นั่นคือเป็นวัวนอกวัวรอง
ก็นอกทั้งนอกทั้งคานทั้งรอง
ทั้ง ทั้งคานเนี่ยมีก็ตั้งคือไปเปิดหนึ่งได้เลยอะพูดง่าย
ครับผม
ๆโอ้โหเนาะ
มันก็ไอ้เขี้ยวบินทบาทขายไปพอได้เหมือนกันแสนละนั่งขายไปแสนแปด
อืม
ไอ้น้าผมขายไปแสนละบาท
เขียวบิณฑบาต
เขี้ยวบินทบาท
นี่ก็เป็นวัวนอกเหมือนกัน
หัวนอกครับ
คุยบ้างดิ
คุยไม่ได้เราเป็นกรรมการเรา
มีถ้าไปเนี่ยเนี่ยน่าจะเก่ง
อืม
เป็นนายพวงเดียวนั่งดู
ไอ้ด่างแดงเนี่ย
โปรโมเตอร์
นี่นะ
ตัวนี้ครับ
ตัวนี้เหรอ
ครับผมขอให้อยู่สองแสนฟ้านะผมเอาสามแสน
อ๋อ ตัวนี้เหรอ ลูกเกิดที่นี่หมดเลยใช่ไหมที่นี่
ลูกเกิดหมดเลยครับ
เออ
แม่อยู่ในฝูง
อ๋อที่ว่าอยู่ในอยู่นั่นน่ะนะ
ครับผม
อืม
นี่พวกนี้ลูกเกิดงั้นนะดังๆดำๆ
นี่น้องไอ้โฟมนั่น นี่ผมบอกให้สองแสนบาทต่อเล็กกันนะ
โอ้ เปรียวเนาะแต่ละตัวนี่มันไม่มันอยู่ไม่นิ่งจริงวัวลานนี่เนาะ
ใช่ครับ
อืม หลังจากชุดใหญ่ขายไปหมดแล้ว ชุดนี้ก็เป็นวัวเหล่าทั้งหมดเลย
ลูกเกิดหมดเลยครับ
ลูกเกิดที่นี่หมดเลย
มันสบายใจดีเล่นลูกเกิดมันรู้จิตรู้ใจมัน
แล้วลูกเกิดที่นี่นี่ไอไอชุดนี้นี่ลงสนามจริงยัง
ลงแล้วครับ
ก็คือลงตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วกันเถอะ
ครับผม
อ่า
ได้ชนะมาแล้วได้ผ้าหมามาแล้ว
แล้วมีตัวดังๆกี่ตัวเนี่ยที่ว่ามีผลงานดีๆเอายกมายกตัวอย่างมาสัก
ก็มีด่างแดงนี่ตัว
ตัว
มันก็มียอดนะครับ
ไอยอดยอดตัวไหน
ยอดด่างแดงนะครับ
แดง
ในหันตู้เนี่ย
มันผูกนอกได้หมดเลยครับ
ไอ้นี่เนี่ย
ครับผมยอดนะครับ
เนี่ย เนี่ยด่างแดงเนี่ย
เนี่ย
เนี่ยครับตัวแรกเนี่ย
ครับผม
อันนี้ยอดเลยนะ
ครับผมแล้วก็ไอ้นี่ด่างดำตัวนี้ไอ้สองด่างดำเนี่ยมันผูกนอกได้ทั้งคู่แล้วครับ
อ๋อด่างดำเนี่ย
ครับผม
ตัวนี้
มันน้อยโพมนันนะตัวที่ว่า
ง่าย
ขายไปแสนแปด
อืมนี่นี่ตัวตัวนั้นไอ้ด่างดำเนี่ยชื่ออะไร
ไอ้ได้โพมนันครับ
หลาน หลานโพกำนัน อ๋อ
ได้ตัวมันชื่อไอ้มัน
ตัวไหนครับ
นั่นชื่อมัน
เนี่ยนั่นตัวนู้นอ่ะ
ด่างดำอีกตัว
ไอ้ออยดำอีกตัวริมสุดเลยใช่ไหม
ครับผม
อืมไอ้มันใช่ไหม
ครับผม
ตัวนี้ก็ผลงาน
มันก็ผูกนอกได้ทุกตัวครับผมนะแต่ว่ามันยังไม่ทันผูกอ่ะมันโควิดก่อน
ทุกตัวเลย อ๋อ
อืม
สนามซ้อมนี่เป็นไงบ้างพวกเนี้ย
ก็พอได้แหละ
ได้เลยใช่ไหมอืม
ถ้าตั้งขายก็ยังไม่มีใครก็ได้เกินสิบกว่ารอบบางทีอ่ะ
อืม เออแล้วสไตล์การวิ่งของแต่ละตัวนี่เป็นไงบ้าง ตัวไหนที่มันสไตล์เด่นๆที่ว่าเราเห็นสไตล์การวิ่งของมันเราชอบ
มันมัน มันก็แย่งกันวิ่งแหละ อืม
อืม เพราะว่ามีมีมีแฟนคลับบางท่านก็บอกว่า วัวแต่ละตัวการวิ่งสไตล์การวิ่งจะไม่เหมือนกันใช่ไหม
คนมันชอบไม่เหมือนกันนะ
เออสไตล์การวิ่งบางตัวก็บางตัวก็บี้เข้าในบางตัวก็พยายามฉีกออกฉีกออกเพื่อเปิดให้พวกพวกคานน่ะวิ่ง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 สะดวกอ่ะเออลักษณะ
ใช่
ไอ้นี่ครับ
ตอนนี้มีมีวัวลานทั้งหมดกี่ตัว ประมาณประมาณ
ผมไม่เกือบยี่สิบหรอก
อืม ก็คือเป็นวัวนอกวัวในเป็นวัวคาน
ครับผม
อืมทั้งหมดเลยเนาะ อืม เดี๋ยวเปิดสนามนี่ก็ได้เจอกันแน่นะ
ครับผม
ครับ
มัน
อืมเล่นลูกโขนนี่เล่นวัวลานมานาน
ต้องเกิดมางัวก็อยู่ในทุนบ้านแล้ว
อ๋อ
งัวพวกนี้เขาก็เลี้ยงเกิดหมดอะ
ผมก็เลี้ยงตาม
ก็พร้อมกันหมดเลยเนาะ
นี่พวกนี้ผมเลี้ยงเกิดงั้นนะ
อ๋อ
ผมเลี้ยงงัวฝูงอยู่
ลูกโขนที่เป็นคนเลี้ยงใช่ไหมคนดูแล
เป็นญาติพี่น้องผมนะครับ
อ๋อเป็นญาติกันเอางั้นเถอะ
ญาติกันเลยพี่น้องนะครับ
อ๋อเป็นญาติกันอืมถ้าดูแลให้ หลานญาติ
แล้วผมเป็นคนเลี้ยงงัวฝูงให้เขา
อืม
อยู่ที่ป่าเนี่ย ผมเลี้ยงเกิดงั้นนะ
อืม อ๋อ
นี่เลี้ยงวัวเกิดเก่งๆหลายตัวตัวแสนฟ้าแสนฟ้าหลายตัวที่เขาเลี้ยงนะ
เออพูดถึงวัวลูกเกิด เราเวลาเราดูวัวจะดึงวัวเอาลูกมันออกมาเราเราต้องดูลักษณะไหมตัวไหนมันวิ่งไม่วิ่งบางตัวบางตัวอาจจะไม่วิ่งก็ได้ใช่ไหม
มันก็เป็นครับ
มัน
เออเรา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 ดูไง
เราก็ไปตามพวก
มันก็เป็นตามเล่ามันอ่ะ
มันก็เป็นตามเล่าตามกอนะ
เนอะมันมันมีไหมที่ว่าไอเราดีแต่เอามาวิ่งเนี่ยดูท่าทางมันดีแต่เวลาลงสนามแล้วไม่วิ่งเลย
เราเจอ มัน มันก็มี มันก็มี
มันก็มี
มีเหมือนกันใช่ไหม
มีบางตัวเก่งซ้อมออกรันจริงไม่เอาเลย
ก็นั่นเลย
มันไม่รักเดิมพันเงี้ย
ไม่รักเริ่มผัด ผมว่าค่ายเลย
อ๋อ อย่างนั้นนะขายเลยใช่ไหมไม่เก็บไว้ละ
ผมว่าค่ายทิ้งเลยนะ
อืมตอนนี้ก็มีทีมงานประมาณกี่คนครับ
นี่ก็เยอะเหมือนกันไม้หมดอะ
เนี่ยมาให้หมดเป็นยี่สิบสามสิบคนนะเนาะ
ไปทีก็ห้าสิบแล้วผมอ่ะ
คือคนมีมีวัวทั้งหมดไหม
ก็มีวัวกันแทบทั้งหมดเลย
น้องๆเนี่ย อ๋อมีวัวก็ไปไปด้วยกัน
ครับผม
อ่าเป็นคานเป็นไรก็ว่าไป
อืม
อืมก็มีหลายเปิดนะเปิดได้เป็นสิบเปิดเลย
มันก็ได้หลายเปิดอ่ะ
ถ้าทาง เออ
แต่นี่มันหาผู้เล่นไม่ค่อยได้
ของเข้านี่ก็ได้คานหนึ่งแล้วของที่ไปเนี่ยเราลูกคอก
เหรอ
ลูกเกิด
อืมอืม อ่านี่ก็คือประวัติการเล่นโบราณของไผ่แล้วก็ ทีมงานทั้งหมดนะก็มีประมาณเกือบสามสิบกว่าคนตอนนี้ที่มาก็เป็นส่วนหนึ่ง นะครับ
ครับผม
นะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวอยากให้ทางไผ่ พาไปชมวัวตรงนี้นะครับ
ครับผม
ตรงไหนที่ว่าเด่นๆในนี้นะครับ ครับ